บทเรียนวิชาภาษาไทยชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การเขียนบันทึกความรู้จากแหล่งต่างๆ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีน้องๆ วันนี้ก็คงเป็นทักษะเหมือนเดิม แต่วันนี้ทักษะเป็นเรื่องทักษะแบบขำๆนะเพราะเป็นการเขียนบันทึกความรู้จากแหล่งต่างๆ ถามว่าเป็นเรื่องยิบย่อยมันก็คงเป็นเรื่องยิบย่อยพอสมควร นะแต่ว่าคือทุกวันนี้เราบันทึก อาจจะมีบันทึกเป็นไฟล์หรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะแต่ว่าอะไรก็ตามที่เราเขียนเองอ่ะเราจะจำได้นานนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราอ่ะสามารถจดจำได้นานถามมันโอ้โห มันอยู่ในคลิป YouTube อ่ะไปเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ทำไมต้องมาเขียนให้มันเสียเวลาด้วยอ่ะ น้องเอาจริงถ้าเกิดว่าเราเขียนเองเนี่ยเราจะอ่านง่ายแล้วสิ่งที่เราเขียนมันจะสรุปมาแล้วถูกไหมพอถ้าเกิดว่าเรา กลับไปอ่านใหม่เราอ่านแค่เราที่เราบันทึกเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วนะแป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวด้วยไม่ต้องไปเสียเวลานั่งกรอนั่งอะไรอย่างเงี้ยนั่งหานะโอเคเดี๋ยวเราไปดู ว่าการเขียนบันทึกความรู้จากแหล่งต่างๆเนี่ยเป็นยังไงก่อนอื่นเราต้องไปรู้จักการเขียนบันทึกความรู้ก่อนน้องถามว่าบันทึกความรู้เนี่ยคืออะไรมันก็คือการเก็บใจความสำคัญของเรื่องอย่างเป็นระบบด้วยสำนวนของตัวเองการเขียนการเก็บใจความสำคัญนะ ด้วยสำนวนของตัวเองจากแหล่งต่างๆในที่นี้แหล่งต่างๆในที่นี้คืออะไรน้องแหล่งต่างๆมีอะไรบ้างแหล่งต่างๆในที่นั้นมีทั้งสิ่งที่เขาเรียกว่าสื่อสิ่งพิมพ์ นะสิ่งพิมพ์คืออะไร สิ่งพิมพ์ก็คือพวกเป็นตัวอักษรที่พิมพ์ออกมาเป็นเล่มเป็นแผ่นเป็นกระดาษอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นหนังสือพิมพ์นิตยสารวารสาร นะบทความ แผ่นพับโฆษณา ถือเป็นสิ่งพิมพ์อีกอย่างหนึ่งคือ สื่ออะไรสื่อ เขาเรียกว่าสื่อดิจิทัลนะภาษาไทยใช้ดิจิทัลนะดิจิทัล นะแบบนี้ก็คือสื่อดิจิตอลนั่นแหละภาษาบ้านเรามีอะไรบ้างมีพวกเป็น พวกออนไลน์พวกเว็บพวกคลิปพวก วิดีโอไม่เป็นเครื่องเสียงแบบนี้นะนี่ก็คือแหล่งต่างๆที่เราได้ นะมันอาจจะมีมากมายหลายอย่างแล้ว เราก็สามารถเก็บมาจากด้วยการฟังด้วยการดูเงี้ยได้ด้วยการอ่านเงี้ยเนาะ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วการเขียนบันทึกความรู้จากแหล่งต่างๆมันก็คือ การเก็บใจความสำคัญที่เราได้จากไหนเราอยากเก็บอะไรเราก็เก็บพูดง่ายๆนะเนี่ยประเภทของแหล่งความรู้นั้นมันมีอะไรบ้างมันก็คือความรู้นะมันก็มาจากหัวใจนักปราชญ์เนี่ยนักเรียนเคยได้ยินไหมสุจิปุลิความจริงเราได้ยินแต่ว่าเราจะจำได้ไหมว่ามันคืออะไรบ้างสุคือสุตตะ ฟังนะ จิคือจินตะแปลว่าคิด ปุคือปุจฉาถามและลิคือลิขิตเขียนนะฟังคิดถามเขียนถามว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความรู้นะความรู้ที่เกิดจากการฟังความรู้ที่เกิดจากการคิดความรู้ที่เกิดจากการถามและความรู้ที่เกิดจากการเขียนเห็นไหมมันไม่ได้มีความรู้ที่เกิดจากการพูดเลยแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นแล้ว การพูดนั้นมันถามว่ามีความรู้ที่เกิดจากการพูดไหมเวลาเราพูดไปอ๋อเราอาจจะตรัสรู้อะไรบางอย่างก็ได้แต่ว่ามันน้อยไงน้องถูกไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับเข้ามาเราก็จะ มีข้อมูลเพิ่มขึ้นนะเป็นประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นเราก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นการพูดเนี่ย ถ้าเป็นการพูดเงี้ยมันแค่ ส่งออกไงมันก็ไม่ได้มีคิดไตร่ตรองเท่าไหร่ในขณะที่การเขียนเนี่ย มันคืออะไรมันคือการอยู่กับตัวเองการอยู่กับความคิดกว่าเราจะเขียนได้เราต้องผ่านกระบวนการคิดมาก่อนเราจะเรียงประโยคยังไงมันสวยงามหรือยังขึ้นต้นยังไงลงท้ายยังไงเนาะนี่ก็คือแหล่งของความรู้โอเคไหม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูว่า แหล่งความรู้อีก มันคืออะไรแหล่งความรู้เนี่ยมันมีนอกจากไอ้สุจิปุริตะกี้เนี่ยมันยังมีเรื่องของการอ่านนะแล้วก็เรื่องของการฟังเป็นทักษะในการรับสารของเราใช่ไหมทักษะทางภาษาไทยฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยทักษะการรับสาร2อย่างนี้ก็ทำให้เราได้ความรู้เหมือนกันซึ่งมันก็สอดคล้องกับตะกี้เนี่ยถูกปะก็คือสุจิปุริก็คือหัวใจนักปราชญ์นั่นแหละการอ่านคือการรับสารด้วยสายตาส่วนการฟังคือการรับสารด้วยหูนะเพราะฉะนั้นแล้วการอ่านเนี่ย นะน้อง ข้อดีของมันคือครบถ้วนนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่านไม่แตกเราสามารถย้อนอ่านใหม่ได้ เราอ่านไม่เข้าใจเราสามารถย้อนอ่านใหม่ได้แต่การฟังข้อดีของมันคือเราจะต้องตั้งใจและมีสติ เวลาถ้าเกิดว่าเวลาเราฟังครูสอนในห้องอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติแล้วหลุดปุ๊บจากนั้นจบเลยเคยเป็นป่ะ เนี่ยการฟังมันต้องมีสติมากๆเพราะฉะนั้นแล้วมันจะพลาดไม่ได้เลยพลาดไม่ได้สักวินาทีเดียวเลยน้องโอเคไหม โอเคนะนี่คือข้อดีของการอ่านแล้วก็ข้อดีของการฟังมีสติความจริงแล้วมันเป็นถามว่าเป็นข้อดีไหมมันก็เป็นข้อดีนะแต่ถ้าหลุดแล้วคือหลุดเลยการอ่านเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปอ่านได้ ก็ถือว่าเป็นดีนะรูปแบบการบันทึกนะรูปแบบการบันทึกจะมีอยู่3รูปแบบน้องอย่างแรกคือการถอดความการถอดความเนี่ยมันมาจากบทประพันธ์น้องอย่างที่2คือการคัดลอกคัดลอกคือเขาว่ามายังไงก็ว่าไปอย่างนั้นไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องแปลงอะไรอย่างที่3คือการย่อความหรือสรุปความนะ ไปดูต่อเห็นไหมการถอดความก็คือแปลจากคำประพันธ์ว่าเขาพูดถึงอะไรใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรและผลเป็นอย่างไรสุดท้ายการคัดลอกก็คือนำข้อความนั้นมาทั้งหมดเลยไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ตัดไม่ได้เพิ่มอะไรเลยสุดท้ายคือการสรุปการสรุปคือการเก็บใจความด้วยสำนวนของตัวเองนะอันเนี้ยดูเป็นเข้ากับการบันทึกความรู้จากแหล่งต่างๆหมดแล้ว การถอดความอยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงรือนะสิงหาดปรางรัฐบันเจิดล่าบุญเพลงพระหากสรรศาสตร์รุ่งเรืองแฮบังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมืองอันนี้มาจากเรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงนะของนายนรินทร์ทิเบศเราได้เรียนตอนม.4 แน่แหละจ้า นะการถอดความเขาถอดความได้ว่าไงเนี่ย ก็คือว่าอย่างนี้แหละน้องอย่างนี้มาฟังพี่เราจะคิดตรงกันหรือเปล่านะถ้าคิดไม่ตรงกันเนี่ย ก็ยึดเถอะตามพี่เถอะนะอาการถอดความเนี่ยอยุธยายศล่มแล้วเนี่ยเขาพูดถึงกรุงตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์บอกว่าอยุธยานี่มันล่มลงไปแล้วนะมันลอยสวรรค์ก็คือ มันลงมาจากสวรรค์อีกเหรอสิงหาดปรางรัฐบันเจิดล่าสิงหาดปรางรัฐมันคือวัดมันคือเจดีย์มันคือพระปรางอย่างเงี้ย รัฐก็คือทำอัญมณีมันเรืองรองมันรุ่งเรืองมันอารามบันเจิดล่าบันเจิดในที่นี้คือเรืองรองล่าในที่นี้คือแผ่นดินโอ้โหมันสุกสกาวไปทั้งแผ่นดินน่ะพูดง่ายๆบุญเพลงพระหากสรรสารรุ่งเรืองแฮบุญเพลงในที่นี้ก็คือ เป็นเพราะบุญญาธิการของพระในที่นี้ก็คือพระมหากษัตริย์หากสรรในที่นี้แปลว่าสร้างพระพุทธศาสนานี้ให้รุ่งเรืองนะจนทำให้พระพุทธศาสนานี้บังอบายอบายก็คือความชั่วนะบังอบายเบิกฟ้าเนี่ยนอกจากจะคลุมความเชื่อไม่ความชั่วเนี่ยไม่ให้ออกมาแล้วมันยังเป็นทางเบิกฟ้าคือเปิดเนี่ยให้คนเนี่ยฝึกฟื้นใจเมืองคือให้คนเนี่ยเป็นคนที่ดีคุณฝึกฟื้นใจเมืองฟื้นใจก็คือทำให้เป็นคนดีมีศีลธรรมนั่นเองสรุปง่ายๆว่าโอ้โห กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมันสวยงามเหมือนกับกรุงอยุธยาเลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะสวยงามเหมือนอยุธยาเลยทั้งพระปรางทั้งวัดอะไรอย่างเงี้ยเรืองรองไปหมดทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นผลมาจากพระมหากษัตริย์ที่ช่วยทำนุบำรุงแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูเห็นไหมนี่แหละนี่คือการถอดความนะก็เก็บไว้ก็พี่ก็เก็บสำนวนตะกี้ของพี่ไว้แล้วก็จดบันทึกไว้เนี่ยเป็นลักษณะการเขียนบันทึกความรู้แบบที่1คือการถอดความแบบที่2คือการคัดลอกในการคัดลอกนะเราต้องใส่เครื่องหมายนี้น้องใส่เครื่องหมายนี้ นะเราเรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนั่นแหละ นะหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมคืออะไร ฮะคืออะไรนะมันคือคำเขาเรียกว่าอะไรมันคือ วิสัยทัศน์ของอาเซียนมันคือคำคมอาเซียนของเรานะ อาเซียนอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจเนี่ยคัดลอกไม่ว่าจะยาวไม่ว่าจะอะไรแค่ไหนแล้วก็ใส่เครื่องหมายนี้ไว้ถ้าเกิดว่าเราลอกมาช่วงกลางข้อความนะแล้วก่อนหน้านี้เราไม่ได้ลอกมาเราจะทำยังไงดีเราก็เปิดเครื่องหมายคำพูดแล้วก็จุด3จุดจากนั้นก็เป็นข้อความของเราว่าไป จบถ้าเกิดว่ามันยังไม่จบเลยมีต่อแล้วก็จุด3จุดไปแล้วก็จบแค่นี้ โอเคไหมนี่คือการคัดลอกผ่านไปไม่ได้มีอะไรเลยซึ่งเราทำเป็นประจำอยู่แล้วต่อไปก็ เนี่ย ตะกี้นี่คือการคัดลอกแล้วอย่างที่3คือการย่อความหรือสรุปความเนี่ยพี่ไม่ได้เอามาในเทปนี้เพราะว่า เดี๋ยวพี่ไปทำเทปแยกอีกอันนึงแล้วกันโอเคไหมคือไปทำเทปแยกมันจะได้ ต่างออกไปในที่นี้คืออะไรเพราะว่าม.4 เราเรียนเรื่องนี้ซ้ำกัน2ครั้งนะมันเรียนอยู่เรื่องการเขียนบันทึกความรู้แล้วก็การเขียนย่อความอีกต่างหากโดยเฉพาะเลยพี่ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปใส่ไว้ในการย่อความเนาะบางโรงเรียนน้องบางคนเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรียนเรื่องย่อความแล้วมันอยู่ไหนว่าทำไมไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้ถ้าเกิดว่าฟังมาอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องย่อยในเรื่องใหญ่พี่ก็เลยเดี๋ยวเอามาบอกท้ายคลิปดีกว่าว่าอ๋อความจริงแล้วการเขียนสรุปความหรือการเขียนสรุปความรู้เนี่ยนะมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่นะพี่ก็เลยเอาไปขึ้นไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะ ใช้คำว่าครั้งหน้าบางคนบอกเรียนการเขียนย่อความก่อนนะก็ไม่เป็นไรแล้วแต่โรงเรียนเขาจะจัดสรรให้นี่ก็คือการเขียนบันทึกความรู้ง่ายๆสบายๆมีแค่นี้เองมี3อย่างใช่ไหมมี3อย่างก็คือมีการถอดความมีการคัดลอกแล้วก็มีการสรุปแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้คำว่าสรุปมากกว่าเราจะใช้สรุปเราไม่ค่อยใช้ ถอดความเพราะเราไม่ค่อยอ่านบทกลอนใช่ไหมหรือถ้าเกิดว่าเราเจอกลอนที่มันจี๊ดจี๊ดในหัวใจเราอย่างเงี้ยเราก็เก็บไว้เป็นกลอนทั้งอันเลยอย่างเงี้ย โนโอเคไหมโอเค เดี๋ยวก็เจอกันครั้งหน้าก็เป็นเรื่องของการย่อความนี่แหละนะส่วนครั้งนี้ก็ลาไปก่อนเนาะต้องขอโทษที่ไม่ได้เอาไว้ในเทปนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าไว้ในเทปนี้มันจะฟังซ้ำหลายรอบโอเคไว้เจอกันครั้งหน้าครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ